แล้วก็นี่นะคะไข่ดาว ก็ทำโจ๊กหมูสับให้ลูกกับพ่อนะคะคือ
ใช่ สวัสดีค่ะ
いただきます。
เนงก็เลยไปเอาแตงกวาจะใส่ ขึ้นช่ายลงไป แล้วก็นี่ค่ะเสร็จแล้ว แกะกุ้งกินเก่งแล้วทีนี้
สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามาก็ชูชาชูชากันแต่เช้าเลยนะคะบ้านเรา วันนี้นะคะพอดีนันจะไปงานออกร้าน ขายกระเป๋าของที่ทำงานนะคะ ก็เลย ทำเบนโตะนะคะ หรือว่าทำอาหารกลางวันทำข้าวกล่องนะคะ ไปฝากเพื่อนๆนะคะ ที่เขาไปออกร้านในวันนี้นะคะ ช่วงนี้กะเพราเยอะนะคะ นันก็อยากทำอาหารไทยไปฝากเขานะคะ ก็เลยเลือกเมนูเด็ดเมนูที่ตัวเองชอบเมนูที่ลูกชอบนะคะ แล้วก็ทำง่ายๆด้วยนะคะ
นี่ก็คือกะเพราของเราในวันนี้นะคะ กล่องนี้เนี่ยนันจะทำเผ็ดหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องคนจีนเขากินเผ็ดได้นะคะ อันนี้ก็ไปฝาก เพื่อนอีกสองคนนะคะ ก็นี่นะคะไข่ดาว โอเค ใส่ยังไงเนาะพี่น้อง อีกสองคนเนี่ยเขาก็ตัวเล็กๆนะคะ เป็น พี่ที่ตัวเล็กๆ กะเพราหมูสับไข่ดาวนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ก็ทำโจ๊กหมูสับให้ลูกกับพ่อนะคะ คือหอมมากตอนนี้ คนละเซตนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะออกไปข้างนอกรีบไปนะคะ ไม่มีเวลาแล้ว
วันนี้นันก็มาหาหมอฟันนะคะ อย่างแรกเนี่ยเขาจะให้วัดความดันก่อนนะคะ ก็ตกใจนะคะ ทำไมความดันต่ำจังตัวบน เก้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็ไปวัดอีกทีนึง อ้าว ต่ำกว่าเดิมอีกนะคะ แปดสิบหก นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะเรานอนไม่พอนะคะ
คนตอนนี้เนี่ยมาถึงงานแล้วนะคะ งานหน้าร้อนเนี่ยแหละ พอดีที่โรงงานมาออกงานนะคะ ฝั่งนู้นก็จะมีงานโชว์นะคะ ของ นักเรียนของเด็กมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะที่โรงงานนะคะก็ได้มาออกร้านขายกระเป๋าที่
ใจสิ่งนี้
ตลาดในวันนี้ด้วยนะคะ ภายในงานก็จะมีทั้ง food truck มีอาหารสดอาหารแห้งหรือว่าเป็นพวก handmade อะไรต่างๆนะคะ วางขายนะคะ อย่างแนนเนี่ยก็จะสะดุดตาร้านแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นร้านผักร้านผลไม้หน้าร้อนนะคะ เห็นทีไรก็จะตื่นเต้นนะคะ ชอบมาดูมากๆเลยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นร้านชีสเค้กนะคะ ที่แนนกับเพื่อนนะคะ ดูในโบชัวก็คือสนใจตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ดูกันนะคะ ว่ายังไงก็ต้องมาลองซื้อนะคะ แล้วแนนมาเดินมาดูเนี่ยก็คือมันน่ารักมากๆเลยนะคะ มีผลไม้มีอะไรด้วย คือมีหลากหลายรสชาติค่ะ ก็เลยซื้อไปฝากลูกนะคะ
อ๋ออ่า กิจกรรมหน้าร้อนนะคะ น่าจะเป็นช่วงส่งท้ายหน้าร้อนของญี่ปุ่นแล้วแหละ
งานวันนี้นะคะก็จะออกมาอยู่ตรงนอกเมืองหน่อยนะคะ เดินแป๊บเดียวนั้นก็รีบกลับค่ะ แล้วก็บรรยากาศระหว่างทางกลับบ้านก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
มาแวะซื้อผลไม้ ได้ของฝากไปฝากพ่อลูกผลไม้เต็มเลย ฝากไปฝากพ่อลูกเต็มเลยค่ะทุกคน เห็นไหมลูกไม่มา นี่ ไม่ซื้อไอติมให้นะ ซื้อเป็นแบบบลูเบอร์รี่แช่แข็งไปให้นะคะ แล้วก็ซื้ออาหารกลางวัน นี่มาเจออันนี้ เมื่อกี้สาลี่ใช่ไหม มาเจออันนี้ถูกมาก แถวนี้นะคะ เขามีสวนผลไม้อะเนาะ ตามเซเว่นตามอะไรก็จะเอามาวางขายได้ด้วยนะคะ ไก่ทอด หิวข้าวนะคะ ยังไม่กินข้าวเลย ข้าวเช้าเดี๋ยวจะกินนี่แล้วก็ไก่ทอด
ข้าวเช้าของแม่นะคะ หาหมอฟันวันไหนต้องแบบไม่ได้กินข้าวสายทุกที ฝากท้องไว้กับเซเว่นญี่ปุ่นนี่แหละนะคะ แล้วก็คือช่วงนี้น้ำส้มนี่แฟนต้านี่คือเป็นที่หนึ่งในหัวใจ อ่าใครหิวตามเห็นไก่ทอดแบบนี้แล้วรีบไปรีบไปซื้อเลยนะคะนู่นเซเว่นขับรถมาดูทุ่งโซบะค่ะ เปิดหน้าต่างออกก็คือกลิ่นแรงมาก สวยมากค่ะทุกคนดูดิ หน้าร้อนที่ดีมากๆเลยนะคะวันปีนี้ ฝั่งนี้เป็นโซบะ ฝั่งนี้เป็นทุ่งข้าว ว้าว ถึงบ้านก็เที่ยงพอดีนะคะ
いただきます。
ช่วงนี้อาเกียวก็จะไม่ค่อยได้กินอะไรที่แบบว่า แคลอรี่สูงๆเยอะๆนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าเนี่ยมันไม่ค่อยให้แบบกินเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ยิ่งเป็นพวกของทอดเทมปุระอะไรเงี้ย ก็คือแบบ ไม่ได้ทำเลยนะคะ ช่วงนี้ น้ำมันเยอะๆอะไรเงี้ย ถ้าเป็นแบบว่าไปซื้อจาก คอมมิวนิสต์หรือร้านสะดวกซื้ออะไรมาก็จะซื้อมาหนึ่งชิ้นแล้วก็คือแบ่งให้อย่างอันนี้ วันนี้อาเกียวก็ไก่ทอดหนึ่งชิ้นนะคะ ก็แบ่งกับป๊าป๊าคนละครึ่ง ป๊าป๊าก็ห่างอยู่ ไม่รอพ่อเลยหิวข้าว ตอนเช้าแม่ออกไปให้กินโจ๊กกิน ไม่หมดนะ เอาอันไหน เอาอันไหน
いや。
อันนี้เหรอ อันนี้
うん。何
อันนี้กราฟ
何か。どこで買ってきたのこんな。いっこさんびゃくごじゅうえん。朝。
อืม
そうなんだ。
นี่ก็ทำซุปผักนะคะ พอดีมีหัวไชเท้าอยู่นิดนึงนะ แล้วทีนี้ทำว่าจะทำซุปผักให้พ่อกับลูก ก็เลยคิดว่าแบบโอ๊ยไม่พอแน่เลยเดี๋ยวไม่อิ่มนะคะ ก็เลยไปเอาแตงกวาที่ที่มันลูกใหญ่ๆอะค่ะ มาแล้วก็เอามาใส่ไปในนี้ด้วยนะคะ ก็ได้ซุปผักนะคะ ใส่เห็ดหอม ใส่ หัวไชเท้า แล้วก็แตงกวานะคะ ใส่รากผักชีลงไปแล้วก็ปรุงด้วยผงปรุงรสนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเสิร์ฟนี่ก็จะใส่ พริกไทยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวใส่เกลือลงไปด้วยนิดนึงนะคะแทนแทนแทนเมนูอะไรดีคะวันนี้นะคะ วันนี้จริงๆแนนก็ไม่ได้มีเมนูอะไรในหัวใจเลยนะคะ เลื่อนไปไถฟีดไปไถฟีดมาเจอเมนูนี้นะคะ วันนี้เราจะทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะทุกคน เพราะว่าในตู้เย็นมันมีกุ้งอยู่ สองสาม แพ็คนะคะที่ซื้อมาละลายกุ้งนะคะ โอเค แล้วก็ในสวนก็มีเนี่ยค่ะขึ้นช่ายของเราที่ปลูกเองไม่งามนะคะ แต่ก็กินได้อยู่นะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้นที่ซื้อมาวันก่อนนะคะ อืม เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะ สูตรนี้นึงก็ได้ไปดูมาใน ติ๊กต็อก นะคะทุกคน เดี๋ยวมาลองทำกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็ใส่พริกไทยนะคะ ใส่เยอะหน่อยนะ เพราะว่าลูกกับสามีชอบนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ใส่ประมาณเท่านี้นะคะ บาง อา อาจจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันไม่ใส่เยอะ แล้วก็เป็น เป็นใส่โชยุลงไปนะคะ มันไม่มีซีอิ๊วขาว แล้วก็ซีอิ๊วหวานค่ะ น้ำมันงา น้ำตาล แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันไว้นะคะ หอมแล้วเนี่ย ขึ้นช่ายก็ใส่ไปเยอะๆเลยนะคะ ของเราเองสดๆด้วย แต่ว่าก็จะแข็งๆหน่อย <laughs> ในสูตรเขาใช้เป็นหมูสามชั้นใช่ไหมคะ เอามาแทนแบบหมูแทนน้ำมันใช่ไหม ผัดใส่น้ำมันใช่ไหมคะ มันก็เลยมีหมูที่มันติดมันอยู่ มันก็เลยเอาอันนี้มาใช้นะคะ อืม มันหมูก็จะออกมาแล้วก็ใส่ขิงลงไปนะคะ ใส่ขิงลงไปค่ะ พอประมาณนี้แล้วนะคะ ก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ วุ้นเส้นที่เราคลุกไว้เมื่อกี้เนาะ ก็น้ำล้างกะละมังเหรอ <laughs> กะละมังอะไรของเราที่ใส่ ที่ใส่วุ้นเส้นไว้นะคะ ล้างลงไปเสียดายเครื่องปรุงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมานี้นะคะ แล้วก็กุ้งนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ฝาไปสักสองนาทีนะคะทุกคน จากนั้นนะคะก็คนให้กุ้งเขาลงไปด้านล่าง ให้รสชาติเขาแบบเข้าไปในเนื้อกุ้งนะคะ จากนั้นนะคะก็ ใส่ขึ้นช่ายตรงที่มันมีก้านมีอะไรลงไป รอบหนึ่งแล้วก็ปิดไว้ อีกสามนาทีนะคะ นี่นะคะ ก็ประมาณ สองสาม นาทีแล้วนะคะ น่ากินอยู่นะ น่ากินนะคะ น่าจะได้แล้วนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้น ของเราในวันนี้ แล้วก็ มันก็จะใส่ ขึ้นช่ายลงไปให้หมดนะคะ ขึ้นช่ายเราเอง ใส่ล้นๆไปเลย โอเค เดี๋ยวก็ ปิดไฟนะคะ แล้วก็ไปเสิร์ฟพ่อลูกกันค่ะ กุ้งก็สุกพอดีนะคะ กุ้งก็พอดีนะคะ ไม่น่าจะแบบสุกมาก แล้วก็ น่าจะแบบ ไม่แข็งนะคะ ปอกลูกพีชไปแล้วก็ลองชิมดูไปชิ้นหนึ่งก็รู้สึกว่า มันมีส่วนคล้ายมะตูมเหมือนกันนะทุกคนนะคะทุกคน ถ้าใครเคยกินมะตูมอ่ะก็จะ มันรสกลิ่นอะกลิ่นหมายถึงกลิ่นนะคะ คล้ายมะตูมเหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจ ถ้าใครเคยกินแล้วก็ คิดว่าคล้ายก็พิมพ์คล้ายมาหน่อยนะคะ เนนก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้ไม่ได้แล้วว่ามะตูม แต่ว่ามันเนนคิดว่ามันคล้ายนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วมะตูมอะซุปนี่ก็ สี จืดๆไปนะคะ เดี๋ยวใส่นี่ลงไปด้วย ผักชีแต่งหน้าให้มันดูแบบว่าใส่ให้เขาดูมีสีสันลงไปหน่อยนะคะ โอเค ได้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปนิดนึงนะคะ ตอนแรกว่าจะใส่ที่เป็นเกลือกับพริกไทยนะ แต่ว่ามันเน้นว่ามันเดี๋ยวมันจะเค็มไปนะคะ ก็เลยใส่แค่พริกไทยไปนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เสร็จแล้ว อาหารเย็นของพ่อกับลูกนะคะอาเกียวมามาฮาชิวะสเรตะฮาชิโมติเซรุ คนละเซตนะคะ มีลูกพีช มีซุปผัก แล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็เป็นน้ำชาข้าวบาเล่ค่ะ ปะปักโกฮังโย
うん。
ตอนนี้ก็คือไม่ต้องห่วงว่าจะแกะกุ้งกินเองไม่ได้นะคะ เมื่อก่อนแกะไม่เป็น แม่ก็ทำให้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือแกะกินเอง มุสกิชิไม่รู้ อืม อืม แกะกุ้งกินเอง กิน อ้าม อืม อ่ำ จูส แกะกุ้งกินเก่งแล้วทีนี้ ป้าป้า ป้าได้เจ้าหัว สนุกแกะใหญ่เลย โตแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นการ การเติบโตอีกขั้นหนึ่งนะคะ ดีใจละ แม่ดีใจแล้ว แล้วเขาก็สนุกนะคะ